ย่ออุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ก็คือกิเลสที่มันอุปทานมันกบดานนอนเนื่องในจิตในขันธ์ห้าของเราเป็นทุกข์ในชีวิตเรา มันเป็นทุกข์มันกบดานอยู่แต่ถ้ามันถูกผัสสะกระแทกมันก็จะ เพ่นพ่านออกมาเป็นตัณหาออกอาการมาแต่มันกบดานอยู่ในจิตเราเนี่ยมัน ก็เป็นอุปทานอยู่เป็นทุกข์ ดูกระภิกษุทั้งหลายข้อนี้แลเป็นทุกขะสมุทัยอริยสัจเป็นเหตุแห่งทุกข์ รากเหง้าของทุกข์เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเลยคือตัณหาอันทำให้เกิดอีก นะ ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินมีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆคือกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นะ เหตุแห่งทุกข์นี่พระเจ้ายืนยันเลยตัณหาคือความอยากแบบยึดมั่นถือมั่น มันทำให้เกิด มีชีวิตแบบทุกข์ๆต่อไปอีก ไม่ว่าอยากในชั่วอยากในดี นะได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจนี่แหละกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปนี่แหละ นะ มันทำให้เกิดทุกข์อีกเกิดทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายอีก ประกอบด้วยความกำหนัดด้วยอำนาจความเพลินมีปกติเพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆนะ มันจะเพลิดเพลินในอารมณ์ที่ได้สมใจ จริงๆมันได้สมใจนี่มันลดทุกข์ชั่วคราวอยากนี่มันทุกข์ได้สมใจลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปนั่นแหละคนจะหลงเพลิดเพลินในตัวนั้น น่าอยากได้ตัวนั้น น่าได้ก็กลัวจะหมดไปหมดไปก็อยากได้มาแล้วสร้างปัญหาต่อคือกามตัณหาการอยากเสพในชั่วหรือในดีที่ต้องละเมิดทางกายทางวาจา นะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่ชั่วที่ดีก็ตาม นะ แล้วแต่นะจะติดตัวไหนประเด็นไหนภาวะตัณหาลดความ อยากลดกิเลสตัณหาลงไปได้ถึงขั้นไม่ละเมิดทางกายทางวาจาแล้วแต่ยังอยู่ในใจอยู่เรียกว่าภาวะตัณหา วิภวตัณหา นะ อันนี้เป็นตัณหาอุดมการณ์มีสองแบบแบบกิเลสกับแบบพุทธะแบบกิเลสวิภวตัณหานี่อยากให้เกิดสิ่งที่ดีวินี่แปลว่าวิเศษพิเศษแหละภาวะที่อยู่ข้างในความอยากที่อยู่ข้างในใจอยากให้เกิดสิ่งที่ดีขึ้น นะ แบบยึดมั่นถือมั่นมันก็ทุกข์แต่ถ้าเป็นวิภวตัณหาแบบพุทธะอยากลดกิเลสอยากให้เกิดสิ่งที่ดีแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ไม่ทุกข์ นะอันนี้ นี่คือรากเหง้าของปัญหาก็คือสรุปแล้วตัณหากิเลสตัณหานี่แหละความอยาก แบบยึดมั่นถือมั่น ว่าถ้าได้ตามที่อยากสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากทุกข์ใจไม่ชอบใจ ก็สรุปแล้วความสุขทุกข์ชอบชังอยากแบบยึดมั่นถือมั่นเป็นรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดในโลก นะ